สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับวาในช่วงเขย่าท้องท่องเที่ยว วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี แล้ววันนี้เราจะพากันไปชมที่จุดไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นเขื่อนดินกักเก็บน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วม เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และเสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ใช้เวลาดำเนินการก่อสร้างกว่า ห้า ปี โดยมีกรมชลประทานเป็นผู้รับผิดชอบดูแล นอกจากนี้ภายในบริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ยังมีพิพิธภัณฑ์ลุ่มแม่น้ำป่าสัก ซึ่งเป็นพื้นที่จัดแสดงมรดกวัฒนธรรมในพื้นที่กักเก็บน้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่ได้ขุดพบหลักฐานที่สำคัญเป็นประโยชน์ในโบราณคดี ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมในพื้นที่โครงการอีกด้วย ครับคุณผู้ชมแล้วนี่คือหอคอยเฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แห่งนี้ และที่นี่นะครับยังรวบรวมข้อมูลหรือภาพประวัติศาสตร์ของจังหวัดลพบุรีไว้ที่นี่อีกด้วยครับ ครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยววันหยุดกับครอบครัวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แห่งนี้ คุณผู้ชมสามารถพบกับวาได้ใหม่ในช่วงเขย่าท้องท่องเที่ยวนิวทีวี